เรียนคณะกรรมการทุกท่าน กระผมนายสุกิจดังแท้ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านย่าปล่อง แต่เนื่องด้วยขณะนี้มาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนวัดสามัคคีธรรมาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีหลักสูตร ห้า ปี คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเอกพละศึกษา จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุพรรณบุรี บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ กระผมได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่ หนึ่งถึงหก ขออนุญาตบอกถึงข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนวัดสามัคคีธรรมารามนะครับ วัดสามัคคีธรรมารามตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลศรีวิชัย อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก โดยปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สิบเอ็ด ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสามัคคีธรรมารามชื่อ นายสราวุธ จู้มนทา ในวิดีโอนี้กับผมจะขอเล่าถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ จากสถานการณ์ในยุคปัจจุบันที่เด็กๆต้องเร่งรีบ นับตั้งแต่ตื่นนอนมาโรงเรียนและกลับบ้าน บางครั้งต้องแข่งขันกับเวลาจนลืมเรื่องสำคัญในการที่จะสร้างความเจริญเติบโตให้กับตนเอง ทั้งทางด้านสมอง ด้านร่างกาย และด้านจิตใจ นั่นคือเรื่องของการรับประทานอาหารให้ตรงต่อเวลา ตั้งแต่ตอนเช้า ตอนเที่ยง และตอนเย็น โดยเฉพาะเด็กๆที่กำลังอยู่ในระยะเจริญเติบโต กระผมคิดว่าเด็กๆในโรงเรียนวัดสามัคคีธรรมาราม ยังขาดทักษะในเรื่องนี้ ดังนั้นกระผมเล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะพัฒนาเด็กๆ และระบบย่อยอาหารนี้ก็มีความสำคัญต่อนักเรียนโดยตรง ซึ่งในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ก็เป็นทักษะวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของตนเองเช่นกัน เพราะในยุคปัจจุบันนักเรียนค่อนข้างที่จะละเลย ไม่สนใจ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการเข้ามาของเทคโนโลยีเช่นโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ต ทำให้เด็กๆรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา จึงส่งผลต่อการพัฒนาการทางด้านร่างกาย และส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ยังเกิดปัญหามากมายตามมาเช่น โรคกระเพาะอาหาร โรคกรดไหลย้อน โรคอ้วน เป็นต้น กระผมจึงอยากจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยการสร้างความตระหนักให้กับนักเรียนในเรื่องของระบบย่อยอาหาร ว่าการรับประทานอาหารให้ตรงเวลานั้นมีความสำคัญอย่างไรกับตัวนักเรียน โดยผ่านกระบวนการเรียนการสอนทางวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ในเรื่องของระบบย่อยอาหาร เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนให้นักเรียน จะได้ทราบถึงความสำคัญของระบบย่อยอาหาร หน้าที่ของอวัยวะต่างๆ รวมถึงกระบวนการทำงานของระบบย่อยอาหาร ว่าการรับประทานอาหารให้ตรงเวลาจะส่งผลดีกับตัวเอง และสุขภาพอย่างไร โดยกับผมได้ใช้การแก้ปัญหากับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า กับผมเลือกวิธีการสอนแบบการเรียนร่วมมือ คือการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยการสอนแบบนี้เป็นการสอนแบบ Active Learning คือการเรียนรู้เชิงรุก เข้ามาประกอบการเรียนการสอน กล่าวคือ เมื่อใช้วิธีการเรียนการสอนแบบเรียนร่วมมือ โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning นักเรียนจะได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนจริง ได้ลงมือปฏิบัติจริง และสร้างองค์ความรู้จริง โดยผ่านการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ขั้นนำ หนึ่ง ครูนำรูปภาพให้นักเรียนดู และตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความคิด ว่ารูปนี้คือรูปอะไร กำลังทำอะไร ใช้อวัยวะใดบ้าง และอวัยวะนั้นมีหน้าที่อย่างไร สอง ครูอธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนทราบถึงความสำคัญของระบบย่อยอาหาร ว่ามีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต การเจริญเติบโต และพัฒนาการต่างๆของร่างกาย เพราะระบบย่อยอาหารนั้นจะเปลี่ยนอาหารที่เรารับประทานเข้าไปให้กลายเป็นสารอาหาร เพื่อให้ร่างกายสามารถนำสารอาหารนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขั้นสอน หนึ่ง ครูให้นักเรียนแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ สี่ถึงห้า คน คละตามความสามารถในการเรียนรู้ เช่น เก่ง ปานกลาง และอ่อน จากนั้นให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันศึกษาหาความรู้ เรื่องระบบย่อยอาหารจากสื่อที่ครูเตรียมมา และศึกษาร่วมกับหนังสือเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นป ห้า สอง นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันศึกษาหาความรู้ระบบย่อยอาหาร และสร้างผลงานเรื่องระบบย่อยอาหารลงในกระดาษขาวเทาที่ครูเตรียมให้ และร่วมกันอภิปรายประเด็นความรู้ หากมีข้อสงสัยก็ให้ซักถามกันในกลุ่ม และร่วมกันวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบ จากนั้นสรุปสาระสำคัญและเตรียมตัวนำเสนอหน้าชั้นเรียน สาม ครูให้นักเรียนออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน โดยมีครูและเพื่อนๆ กลุ่มอื่นๆ ร่วมแสดงความคิดเห็น และให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สี่ ครูกล่าวชื่นชมเพื่อเป็นการเสริมกำลังใจให้กับกลุ่มของนักเรียนที่ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน เช่นการปรบมือ ขั้นสรุป หนึ่ง นักเรียนตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความคิด เรื่อง หากนักเรียนเป็นอาหาร ไปดูส่วนไหนเป็นพิเศษ เพราะอะไร สอง ครูและนักเรียนร่วมกันเล่นเกมจับคู่ย่อยอาหาร เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ โดยครูตั้งคำถามและให้นักเรียนยกป้ายรูปอวัยวะในระบบย่อยอาหาร โดยนักเรียนร่วมกันปรึกษาหารือเพื่อสรุปในกลุ่มแล้วตอบคำถาม สาม ครูและนักเรียนสรุปความสำคัญของระบบย่อยอาหารและการทำงานของระบบย่อยอาหาร สี่ ครูเน้นย้ำให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของระบบย่อยอาหาร ว่าเป็นระบบที่มีความสำคัญต่อร่างกาย เพื่อให้ร่างกายสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติ หากระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติก็จะส่งผลต่อร่างกายทำให้ร่างกายเจริญเติบโตไม่เต็มที่ พัฒนาการต่างๆก็ไม่เป็นไปตามวัย ดังนั้นเราจึงควรดูแลระบบย่อยอาหารให้ถูกต้อง ห้า ครูนัดนักเรียนเรียนในคาบต่อไปในหัวข้อการดูแลรักษาระบบย่อยอาหาร ครับ นี่ก็คือวิธีการแก้ไขและขั้นตอนในการแก้ปัญหาในเรื่องของระบบย่อยอาหารของผมนะครับ นายสุกิจตั้งแท้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ